อันนี้คืออันไหนอะเก็บ
สวัสดีครับให้เธอมีใจ
อันก่อนเข้าบ้านน่ะเหรอ
ก็มา บอกกันสักคำ
No No
No
จบกันสักทีจบกันแค่นี้โอ้ยเพี้ยนกระจายจ้า
ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปปดบัดดี้เปิดทีวี
รีโมทอะ
เปิดทีวีเปิดข้างๆเลยก็ได้
รีโมทอยู่โน่น ขอใช้นี่ปิดมันต้องใช้นี่เปิด
บัดดี้ให้หน่อยบัดดี้ บัดดี้ออกไปเลยเก็บนั่ง
นั่งด้วย
เขาไม่ให้นั่งกับบัดดี้แล้ว
นะครับ
บัดดี้เปลี่ยนเป็นไหมเนี่ย
กล้า กลับไป
แอน
หาเขาหรือ
อ่ะ
บัดดี้ไม่เคยรักเก็บหรอก
รักครับ
มีแต่เก็บรักบัดดี้อยู่คนเดียว
รักครับ แค่ไม่รู้ เฮ้ยมีไมค์ตรงไหน เงียบๆก่อนนะครับ เร่งเสียงแล้วกัน
ใส่เสียงดังๆเลย
True Academy Fantasia ซีซั่นเจ็ด
เอาใหม่
เอาใหม่เลย
เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันกันแล้วครับ